อันยองกราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่อีหลาน้อยองค์หญิงอีหลาน้อยฟ้าใสเช่นเคยนะครับและน้องปอมแปมอติพรด้วยนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี องค์หญิงด้วยนะครับผมนะ <laughs> ดูโพสต์โพสต์นี้ปังอ่ะโพสต์โพสต์นี้นะครับนะเหมือนที่ผมพูดไปเมื่อวานไหมนะเหมือนที่ผมพูดไปเมื่อวานผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นกันแน่จริงหรือไม่ใช่หรือมั่วอันนี้ไม่มั่นใจแต่สรุปว่าฟ้าใสสถาพรออกมาโพสต์แล้วแบบนี้นะครับเดี๋ยวตามเนื้อหาที่โพสต์นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านไม่ออกเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังฟ้าใสโพสต์ไปแล้วเมื่อสามสิบเก้านาทีที่ผ่านมาแกโพสต์ว่าก่อนอื่นต้องขอบคุณพ่อโจพ่อหน่อยแม่นุชและพ่อนนท์พี่อุงอิงผู้ใหญ่ทุกท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามรวมถึงคุณครูทุกคนขอบคุณขอบคุณที่ให้โอกาสหนูได้มาทำตามความฝันบ้านหลังนี้ให้ทุกอย่างจริงๆหนูได้อยู่ทำหน้าที่สาวน้อยลำเพลินโชว์ครบหนึ่งฤดูกาลหนูก็ได้ทำเต็มที่แล้วขอบคุณจริงๆที่ให้หนูมีวันนี้แฮชแท็กขอยุติการเป็นสมาชิกของลำเพลินโชว์นี่คือโค้ดของฟ้าใสสถาพรเข้าไปดูได้นะครับเด้อขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ที่มา support ในตลอดหนึ่งฤดูกาลแฮชแท็กฟ้าใสสถาพรแฮชแท็กสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่คือโพสต์ของฟ้าใสสถาพรที่โพสต์ไปวันนี้นะครับเดี๋ยวหลังจากที่ไปเยี่ยมเยียนผู้บริหารเอากระเช้าไปฝากผู้บริหารไม่รู้ว่าพูดคุยอะไรกันหรือเปล่าแต่ที่ออกมาโพสต์แต่ที่ผมออกมาพูดอยู่นะตอนนี้ก็คือว่าเพื่อที่จะมาหยุดรถทัวร์หยุดรถทัวร์บางคนเข้าใจบางคนรู้เรื่องบางคนยังไม่รู้เรื่องขออนุญาตพูดถึงคนที่ยังไม่รู้เรื่องหรือรู้เรื่องแล้วแต่พร้อมที่จะเอาทัวร์ไปลงเขานะครับเรื่องฟ้าใสสถาพรเป็นเด็กที่เกิดภายใต้สังกัดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับเด้อเขาอาจจะมีแสงมาแต่ก่อนแต่ไหนไม่รู้รู้แต่ว่ารู้จักฟ้าใสในฐานะเป็นศิลปินที่อยู่ในสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์เป็นบุคลากรอีกท่านหนึ่งที่มีความสามารถมีมีความสามารถเยอะเหมือนกันสำหรับฟ้าใสที่โพสต์แบบนี้น่าจะนะครับเด้อไม่ใช่ว่าโน่นนี่นั่นมาจะเอาทัวร์ไปลงอย่างเดียวรอก่อนนะครับรอก่อนใจเย็นสำหรับทัวร์ที่รู้รู้อยู่แล้วแต่ตั้งใจที่จะให้มันเป็นกระแสหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจถ้าเกิดคุณเอาทัวร์ไปลงน้องเขาคุณรอดูก่อนนะครับเด้อรอดูก่อนดีๆก่อนว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะพอที่จะเดาทางออกที่ฟ้าใสโพสต์แบบนี้ถ้าเกิดคนมีไม่อคติน่าจะเดาทางออกน้องเขาคงไม่โพสต์ลงเพื่อที่จะหาทัวร์ลงหรอกแต่น้องเขาก็ต้องออกมาแจ้งให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่ติดตามมาจากลำเพลินโชว์ได้รับรู้ว่าน้องฤดูกาลหน้าน้องไม่ได้ไปต่อกับลำเพลินโชว์แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าน้องจะไม่ได้ไปต่อกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงจริงหรือไม่ใช่หรือมั่วอันนี้เราค่อยมาลุ้นกันว่าผู้บริหารเขาจะประกาศมาหรือเปล่าหรือว่าอาจจะวันที่สิบน้องเขาอาจจะไปออดิชั่นวันที่สิบเพื่อที่จะไปสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือเปล่าอันนี้ค่อยติดตามกันเอาเองแล้วครับเด้อที่พูดมานี้คือจะมาหยุดรถทัวร์ที่มีอคติต่อฟ้าใสสถาพรหรือ กลุ่มก้อน เอฟ ซี บางคนเท่านั้นที่มีอคติต่อฟ้าใสสถาพรผมบอกแล้วก่อนนะครับบอกไว้ก่อนเตือนไว้ก่อนใจเย็นๆอย่าเพิ่งไปพูดอะไรมากมายอย่าเพิ่งออกตัวแรงอย่าเพิ่งออกตัวร้ายใจเย็นๆซะก่อนอย่าเพิ่งคิดเหมือนที่ตัวเองเข้าใจ บ่แม่นว่าตัวเองเข้าใจแบบไหนมันต้องเป็นแบบนั้นหรือว่าเข้าใจอยู่แล้วว่าน้องจะไปขึ้น วงไหน อะไรยังไงแต่ตั้งใจที่จะ ไปด่าน้องก็ซื้อนี่นะใจเย็นๆก่อนนะครับเด้ออย่าลืมนะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกคนเขามีศิลปินที่เขาสนับสนุน เอฟ ซี ทุกคนเขามีศิลปินที่เขาเชียร์แล้วก็ไม่ต่างจากกันบ่ต่างอย่างเลยเพราะว่า เอฟ ซี ของศิลปิน ศิลปินทุกคนเขาก็มี เอฟ ซี ที่เขามีช่อง YouTube หรือพร้อมที่จะออกมาปกป้องตัวศิลปินคนใดคนหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเอาทัวร์ไปลงเขาหรือคุณไปด้อยค่าเขาหรือคุณไปด่าเขาในโพสต์โพสต์ของเขาที่เขาโพสต์ลงในสื่อสาธารณะ คุณก็ต้องเตรียมตัว รับผลที่มันจะตามมาด้วย เช่น อาจจะถือแขวนอาจจะถืออาจจะถูกแขวนหยิบมาแขวนแล้วมาตอบคำถามตอบอธิบายเช่นช่อง ใจเย็นๆนะครับเนี่ยรถทัวร์ทุกสายรถทัวร์ทุกลำอย่าเพิ่งเอาไปโพสต์น้องเขาน้องเขาอาจจะโพสต์ยังไม่ครบหรืออาจจะไม่เคลียร์หรือเพื่อที่จะโพสต์เพื่อที่จะให้ เปิดค่าการมองเห็นไปก่อนหรือเปล่าแล้วค่อยจะมาอธิบายทีหลังในไลฟ์สดตอนเย็นหรือน้องอาอาจจะทำคลิปลงมาแต่ผมเห็นแล้วผมอาจจะ ก็เลยมาทำคลิปออกก่อนเพื่อจะหยุดรถทัวร์ที่ไม่หวังดีต่อตัวน้องก่อน หยุดรถทัวร์ที่ จะเข้าไปโจมตีน้องก่อนเดี๋ยวเด็กมันเพิ่งอายุสิบห้า สิบหกเองเดี๋ยวมันจะรับไม่ไหวจะรับทัวร์ไม่ไหวถ้าเกิดจะทัวร์มาลงทัวร์มาลงช่องผมนี่ผมต้องการทัวร์มากตอนนี้ ต้องการยากมากเลยนะครับเลยอย่าเอาไปลงไปที่ตัวเด็กตัวเด็กศิลปินนะครับอย่าลืมว่า ฟ้าใสสถาพรเขามี เอฟ ซี เหมือนกันแล้วก็ เอฟ ซี เขาแต่ละคนเขาก็แรงอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมไม่ขออนุญาตเอ่ยนามแล้วกันว่า เอฟ ซี ของฟ้าใสสถาพรที่เขาแรงๆมันมีใครบ้างเขายังไม่เปิดตัวเขายังไม่ออกตัวแค่นั้นเองนะครับดูก่อนนะครับดูให้รอให้มันอะไรมันชัดเจนมากกว่านี้น้องเขาโพสต์ที่โพสต์อยู่เนี่ยมันโพสต์ยังไม่เคลียร์ ก็คือบ่เคลียร์นั่นแหละเอาหลายๆคนถ้าติดตามฟ้าใสอยู่ตลอดไม่อคติกับน้องคงรู้แล้วว่าฟ้าใสสื่อถึงอะไร แต่ตอนนี้ยังพูดไม่ได้ก็ต้องรอให้มันชัดเจนจากผู้บริหารก่อนนึกออกป่ะครับต้องรอให้มันชัดเจนจากผู้บริหารก่อน ผู้บริหารท่านไหนอันนี้ไม่รู้รอให้มันมีความชัดเจนจากผู้บริหารก่อนออกจากปากผู้บริหารก่อนอาจจะยุ่งติดงงติดงานอะไรหลายๆอย่างอันนี้เราเข้าใจได้นะครับแต่ตัวศิลปินเขามีความตั้งใจที่จะเติบโตใน องค์กรแน่นอนนะครับเดี๋ยวเขาอาจจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์พวกเราหรือเปล่า นะนะครับเด้ออันนี้รถทัวร์หลายๆขั้นสำหรับคนที่ให้กำลังใจน้องฟ้าใสนะครับเด้ออยู่ใต้โพสต์ของฟ้าใสสถาพรนี่ก็ขอบคุณทุกคนที่ยังเข้าใจนะครับเด้อถ้าเกิดคนไม่ไม่มีอคติเขาจะคอมเมนต์แบบนี้แหละเขามีแต่ให้กำลังใจรอลุ้นรอตามจะไปหาผู้นั้นผู้นี้ไปหาอีหลาอุงอิงไปโน่นนี่นั่นหรือเปล่าอันนี้คือคือเขาเข้าใจได้คือเขาไม่มีอคติส่วนไอ้พวกที่มีอคติระวังตัวดีๆนะครับเด้อถ้าเกิดไม่มั่นใจในการถ้าเกิดยังไม่มั่นใจว่าจะยอมรับได้ว่าตัวเองจะถูกแขวน ก็อย่าคอมเมนต์ให้มันให้มันแรงเกินไปด่าได้ครับด่าได้ด่าผมนี่อย่าไปด่าคนอื่นอย่าไปด่าตัวศิลปินด่าผมนี่ด่าได้ ด่าได้ครับด่าได้แต่อย่าด่าแรงนะโอเคนะตามเข้าใจตามนี้นะครับเด้อเพราะเพราะผมเชื่อว่าเพราะผมเชื่อว่าทุกคนน่ะในองค์กรหรือติดตามฟ้าใสหรือไม่ติดตามก็แล้วแต่รู้อยู่แล้วว่าฟ้าใสจะไปไหน หูอยู่แล้วว่าเขาจะไปใส เปิดใจกว้างๆครับเปิดใจกว้างๆนะครับเดี๋ยวมันอาจจะเป็นผลดีต่อตัวศิลปินมันอาจจะเป็นผลดีต่อตัว เอฟ ซี หลายๆคนก็เป็นไปได้คือกัน นะครับน้องเขามีความตั้งใจที่จะทำงานน้องเขามีความตั้งใจที่จะ หาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มันเยอะๆให้มันแข็งแกร่งให้มันเดินตามเส้นทางฝัน ใน ตัวไอดอลของเขาเขาก็อยากเป็นเหมือนไอดอลของเขาถึงจะไม่ได้เท่าตัวน้องไอดอลของเขาเขาก็อย่างน้อยๆก็คือขอขอให้เดินตามฝันตัวเองให้มันได้ นั่นคือความตั้งใจของเด็กคนหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอกำลังใจให้น้องฟ้าใสสถาพรด้วยนะครับเดี๋ยวเรารอดูว่า น้องเขาจะไลฟ์สดตอนเย็นเนี่ยมันจะมีอะไรน้องเขาพูดออกมาหรอกน้องเขาเป็นคนน่ารักมันมีอะไรมากมายหรอกพวกเจ้าไม่ต้องคิดทั้งหลายแต่ผมกลัวอย่างเดียวคือกลัวที่พวกที่เข้าใจอยู่แล้วแต่มันพยายามที่จะไม่เข้าใจแล้วมันก็ไปด่าน้องนะครับเด้อตกลงตามนี้คิดให้ดีทำให้ดีก่อนที่คุณจะพิมพ์อะไรออกมาและส่งออกมาคิดกลั่นกรองให้ดีเพราะอย่าลืมว่าผมแขวนไป สองสาม คนแล้วไม่แน่คุณอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นที่ผมจะแขวนขึ้นมาโอเคนะครับขอบคุณครับอันยองอันยอง